หนองทุ่งมนแสนงาม กุดนาขามเลื่องชื่อ ร่วมนับถือหลวงพ่อองค์คำ ไหมงามล้ำน้ำนมดี ถิ่นนี้คือเจริญศิลป์ เจริญศิลป์ เจริญศิลป์ เจริญศิลป์หมายถึง ความเจริญแห่งศิลปะ เดิมเรียกว่า บ้านหัวทุ่ง เป็นชุมชนลาวขนาดเล็ก ราษฎรประกอบอาชีพกสิกรรมเป็นหลัก ราวปีพุทธศักราช 2472 นายลอย พาราษฎรชาวบ้านงิ้ว ตำบลปะโหล อำเภอวาริชภูมิ อพยพครอบครัวเข้ามาตั้งถิ่นฐานริมหนองน้ำ อันเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นครอบครัวแรก ระยะต่อมามีราษฎรอีกหลายครอบครัวอพยพมาเพิ่มเติมในภายหลัง เรียกว่า บ้านหัวทุ่ง ต่อมาทางราชการเห็นว่า สภาพท้องที่บ้านหัวทุ่งมีประชาชนหนาแน่นขึ้นมาก ตามลำดับ จึงได้จัดตั้งตำบลเจริญศิลป์ในท้องที่ปกครองของอำเภอสว่างแดนดิน โดยชื่อตำบลสอดคล้องกับการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ในพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในปีพุทธศักราช 2531 ได้รับการยกเป็นฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเจริญศิลป์ จนถึงปีพุทธศักราช 2537 จึงได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเจริญศิลป์ ขึ้นจังหวัดสกลนครจวบจนปัจจุบัน